สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวการสู้รบในเมียนมาทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นในวันที่ 30 เดือนพฤศจิกายน 2567 สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับ ผมจะนำข่าวนะครับ เกี่ยวกับทางกองทัพสหรัฐว้านะครับ หรือว่า UWSA นะครับ ที่มีประเด็นกับข้อผิดพลาดกับไทยตอนนี้นะครับ หรือว่าที่ตั้งฐานทัพเข้ามาในแผ่นดินไทย ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ ในตอนนี้นะครับ ผมจะมาวิเคราะห์นะครับ หรือว่ามารายงานให้ทุกท่านได้ฟังว่าทางกองทัพสหรัฐว้าลงมาทางตอนใต้ได้อย่างไรนะครับ ทั้งๆ ที่เขตปกครองตัวเองนั้นอยู่ติดกับจีนนะครับ รวมถึงธุรกิจของกองทัพสหรัฐว้าเดินด้วยอะไรนะครับ และมีการฟอกเงินยังไงนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูกันนะครับ ทางกองทัพสหรัฐว้าหรือ UWSA นะครับ ได้ลงมาทางตอนใต้ของรัฐฉานได้ยังไง ทั้งๆ ที่เขตปกครองตนเองนั้นอยู่ติดกับจีนนะครับ ซึ่งการลงมาทางตอนใต้ของกองทัพสหรัฐว้าหรือ UWSA นั้นเกิดจากทหารพม่านะครับ ได้ขอกำลังพลจากทหารว้านะครับ เพื่อที่จะมากวาดล้างหรือว่ามาเปิดศึกกับทหารของเจ้ายอดศึกนะครับ ที่ในขณะนั้นทางเจ้ายอดศึกนะครับ เพิ่งมาก่อตั้งฐานปฏิบัติการ หรือศูนย์บัญชาการใหญ่ดอยไตแลงเองนะครับ แต่ทางกองทัพพม่านะครับ ได้ทราบข่าวจึงไม่อยากให้ทางทหารของเจ้ายอดศึกกลับมาเติบโตนะครับ เหมือนสมัยขุนสานะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าทางทหารของเจ้ายอดศึกนะครับ ได้แตกออกมาจากขุนสาในช่วงเวลานั้นนะครับ ทางทหารพม่านะครับ จึงได้มีการวางแผนบุกโจมตีฐานที่มั่นหรือดอยไตแลง ในช่วงประมาณในปี 2005 นะครับ ในการบุกโจมตีครั้งนั้นนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าได้ขอกำลังพลจากว้าแดงประมาณ 3,000 นายนะครับ หรือว่าอาจจะมากกว่านั้น โดยการลงมาของทหารว้าแดงในครั้งนั้นนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่ามีข้อแลกเปลี่ยนอะไรกันนะครับ แต่หลังจากบุกโจมตีฐานที่มั่นดอยไตแลงมานานกว่า 3 เดือนนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าและทางฝ่ายกองทัพสหรัฐว้า ก็ไม่สามารถยึดฐานที่มั่นดอยไตแลงได้ ส่งผลให้มีทหารพม่าและทหารว้าแดงเสียชีวิตเป็นจำนวนมากในช่วงเวลานั้น ต่อมานะครับ ทางทหารพม่าได้ทำการสงบศึกนะครับ กับเจ้ายอดศึก ส่วนทหารว้าแดงนะครับ ที่มากับทหารพม่านะครับ ที่ลงมาช่วยรบกับทหารพม่าในขณะนั้น ก็ไม่กลับคืนบางซางนะครับ และมีการตั้งฐานทัพต่างๆ ใกล้กับฐานทัพของทหารไทยใหญ่นะครับ รวมถึงไปตั้งฐานทัพที่ติดกับตามแนวชายแดนไทยอีกจำนวนมากนะครับ นี่อาจเป็นแผนการของทหารพม่าในระยะยาวนะครับ ที่ให้ทหารทั้งสองฝ่ายสู้รบกันต่อไปจนถึงทุกวันนี้นะครับ สองฝ่ายก็หมายถึงว่าทหารไทยใหญ่กับทหารว้านะครับ ก็อาจจะมีข้อพิพาทกัน หรือว่าอาจจะมีปัญหากันต่อไปนั่นเองนะครับ ในช่วงเวลา 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ทางกองทัพสหรัฐว้า หรือ UWSA กองทัพว้าตอนใต้นะครับ หรือกองพล 171 ได้เติบโตเป็นอย่างมาก และมีการติดต่อกับทหารว้าเหนือนะครับ จนกระทั่งมีแผนการนะครับ ที่จะเอาดินแดนว้าตอนเหนือกับว้าตอนใต้ติดกัน และขอรัฐฉานภาคตะวันออกเป็นเขตปกครองว้าแดง รวมถึงมีแนวคิดที่จะก่อตั้งรัฐว้า หรือสถาปนารัฐว้านะครับ อันนี้เป็นความคิดของกองทัพสหรัฐว้าในขณะนี้นะครับ แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ทางฝ่ายกองทัพสหรัฐว้านะครับ ยังส่งกำลังทหารไปเคลื่อนไหวในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานและทางภาคกลางของรัฐฉานนะครับ ในขณะนี้นะครับ ส่วนอิทธิพลของกองทัพสหรัฐว้าตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ทุกคนอาจจะรู้ดีนะครับว่ากลุ่มติดอาวุธต่างๆ ในเมียนมาส่วนมากนะครับ ได้พึ่งพาบารมีของกองทัพสหรัฐว้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ รวมถึงกลุ่มปกป้องประชาชน PDF ก็ต้องซื้ออาวุธจากทหารว้าเช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนนะครับ กองทัพสหรัฐว้าหรือ UWSA นะครับ ก็มีจีนสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ รวมถึงการค้าชายแดนต่างๆ นะครับ จนทำให้กองทัพสหรัฐว้าแข็งแกร่งขึ้นมาเป็นอันดับ 2 รองจากกองทัพเมียนมา ซึ่งตอนนี้นะครับ น่าจะสูสีกับทหารพม่านะครับ เนื่องจากทหารพม่าสูญเสียหนักในการสู้รบกับกลุ่มฝ่ายต่อต้าน อิทธิพลของทหารว้าตอนนี้นะครับ ได้แพร่กระจายไปยังกลุ่มติดอาวุธต่างๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองกำลังเมืองลา NDAA กองทัพรัฐฉานเหนือหรือ SSPP และกองทัพโกก้าง MNDAA กองทัพตะอาง TNLA และกองทัพอารากัน AA นะครับ รวมถึงกลุ่มปกป้องประชาชน PDF กลุ่มเหล่านี้นะครับ ได้รับการจัดซื้ออาวุธมาจากกองทัพสหรัฐว้าหรือ UWSA นะครับ ซึ่งในปฏิบัติการ 1027 นะครับ ที่เริ่มขึ้นในวันที่ 27 ตุลาคม 2566 ปีที่ผ่านมานะครับ ทางทหารว้าอยู่เบื้องหลังกลุ่มเหล่านี้นั้น ซึ่งไม่มีใครกล้าปฏิเสธนะครับ ว่าทางกลุ่มว้าแดงไม่เข้าไปเกี่ยวยุ่งกับปฏิบัติการ 1027 นะครับ ถึงแม้ว่าทางฝ่ายทหารว้าหรือ UWSA ได้ออกมาประกาศไม่เกี่ยวข้องกับแผนการปฏิบัติการ 1027 กับกลุ่มพันธมิตรก็ตามนะครับ จนถึงในขณะนี้ทางกองทัพสหรัฐว้าสามารถยึดได้สามเมืองทางตอนเหนือของรัฐฉาน โดยที่ไม่ออกหน้าออกตาเข้าสู่สงครามกับกลุ่มอื่นๆ นะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังส่งกำลังทหารไปเคลื่อนไหวในพื้นที่กลุ่มพันธมิตร MNDAA TNLA ยึดครอง โดยที่ไม่มีกลุ่มไหนกล้าออกมาต่อต้านทหารว้านะครับ รวมถึงแทบจะไม่มีใครพูดถึงทหารว้าเลยนะครับ ส่วนธุรกิจของกองทัพสหรัฐว้านั้นนะครับ ก็จะมีทั้งสีเทา สีขาว จนกระทั่งสีดำนะครับ หลายคนอาจจะรู้จักกับกองทัพสหรัฐว้าที่มีข่าวว่าทางทหารว้าเป็นเจ้าพ่อค้ายาเสพติด แหล่งผลิตยาเสพติดรายใหญ่นะครับ แต่ถ้าเอาเข้าจริงๆนะครับ ถ้าหากว่าไปหาแหล่งผลิตยาเสพติดในปางซาง ในพื้นที่เขตปกครองตนเองของกองทัพสหรัฐว้า คงหาไม่เจอนะครับ เพราะว่าทางกองทัพสหรัฐว้านั้น เขาก็ฉลาดพอที่จะไม่ไปตั้งโรงงานผลิตยาเสพติดในเขตปกครองของตนเองนะครับ แหล่งผลิตยาเสพติดในปางซางนั้นนะครับ ทางแอดมินคิดว่าไม่น่าจะมีนะครับ อาจจะไปตั้งในพื้นที่ที่ไม่ใช่ในพื้นที่ของตัวเอง ที่ไม่ใช่ในพื้นที่เขตปกครองตนเองนะครับ แล้วก็จะส่งเข้ามาในประเทศไทยนะครับ และก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางฝ่ายการเงินของกองทัพสหรัฐว้าเขาฉลาดมากนะครับ จากเงินสีเทาก็เอามาฟอกเป็นเงินขาวนะครับ โดยได้เปิดบริษัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทขุดเหมือง ขุดถ่านหิน ขุดทองต่างๆนะครับ รวมถึงบริษัทก่อสร้างด้วยนะครับ ซึ่งบริษัทเหล่านี้ร่วมกับบริษัทของทหารพม่าด้วยนะครับ นอกจากบริษัทเหล่านี้แล้วนะครับ เมื่อในช่วงแก๊งคอลเซ็นเตอร์กำลังระบาดหนักๆอยู่นั้น พวกเขาก็ได้ร่วมทุนกับทุนจีนสีเทา ร่วมกันตั้งบริษัทหลอกลวงอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีรายได้จากการทำคาสิโนและอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่เป็นแหล่งผลิตเงินให้แก่พวกเขานะครับ ตอนนี้นะครับ การค้ายาเสพติดอาจจะเป็นช่องทางเล็กๆสำหรับการทำเงินของพวกเขาด้วยนะครับ แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับ ในความคิดของแอดมินนะครับ ถ้าจะไม่มีกองทัพสหรัฐว้าตามแนวชายแดนไทยนะครับ อาจจะลดกำลังยาเสพติดที่อาจจะทะลักเข้ามาในไทยได้มากกว่า 50% นะครับ หรืออาจจะเกินกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ ถ้าถามว่าเกี่ยวกับข้อผิดพลาดที่กองทัพไทยนะครับ ได้มีการสั่งให้กองทัพสหรัฐว้าถอนกำลังพลออกตามแนวชายแดน ที่พวกเขาได้ตั้งฐานทัพลุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยนั้น แอดมินคิดว่าทางทหารว้าแดงคงไม่มีการถอนทัพออกไปอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าจะให้ทางทหารว้าเปิดศึกกับไทยก็คงไม่เปิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าทางทหารว้ารู้ดีนะครับ ถ้าหากว่าพวกเขาไม่เปิดก่อนนะครับ ทางทหารไทยไม่มีการยิงใส่พวกเขาก่อนแน่นอน อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นของแอดมินนะครับ ถ้าถามว่าในวันที่ 18 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ถ้าหากว่าทหารว้าไม่ถอนกำลังพลตามที่ทหารไทยเรียกร้องนะครับ จะมีการสู้รบกันไหมนะครับ แอดมินว่าไม่น่าจะมีนะครับ อาจจะมีการเจรจากันต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับ ที่อยากรู้นะครับว่าทางกองทัพสหรัฐว้านั้นอยู่มาในพื้นที่จากตอนเหนือลงมาตอนใต้ได้อย่างไรนะครับ รวมถึง หรือว่าทางกองทัพสหรัฐว้ามีการฟอกเงิน หรือว่าทำบริษัทอะไรบ้างในการหล่อเลี้ยงกองทัพของพวกเขานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ หรือว่าเป็นความคิดเห็นของแอดเป็นส่วนมากนะครับ แต่ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมและให้กำลังใจกันตลอดมานะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ